คืนสุดท้ายของการเดินธุดงค์ในป่าลึกไม่ใช่คืนแห่งความหวาดกลัวอีกต่อไปแต่คือคืน แห่งการวางทั้งตัวตนทั้งกรรมทั้งความหมายของการมีอยู่ คืนนี้หมอกเหนือยอดสนปกคลุมดั่งธูปควันสีหม่นพระมหานที เดินขึ้นสู่จุดสูงสุดของคีรีบรรพตมีเสียงลมพัดเป็นทำนองประหลาดมันไม่ใช่เสียงคำราม หรือเสียงครางแห่งวิญญาณเหมือนคืนก่อนๆแต่กลับเป็น เสียงยินยอมของผืนป่าเหมือนธรรมชาติต่างรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ มาถึงปลายเส้นทางแล้วไม่มีเงาร่างใดมาหลอกหลอนไม่มีเสียงคร่ำครวญ ของกรรมเก่าไม่มีแม้แต่ความกลัวมีเพียงความเงียบพระมหานที วางบาทลงบนพื้นที่ชื้นเหมือนกาลเวลาสะสมความทุกข์ของมนุษย์เอาไว้ดวงดาวเหนือศีรษะ ระยิบราวตาจากอีกภพหนึ่งคืนที่เคยเป็นสนามรบ ของวิญญาณและกรรมกลับกลายเป็นเพียงค่ำคืนหนึ่งของความปลงความหลุดพ้นไม่เคยต้องใช้กำลังแต่ต้องใช้ความว่างคำนี้ ผุดขึ้นมาเองในจิตไม่ใช่การภาวนาแต่เป็นผลของการเดินผ่านทุกเงาทุกหลุมดำ ทุกหุบเหวของกิเลสภาพเงาของผู้เคยตาย ผู้เคยหลงติดป่าผู้เคยร้องเรียกที่เคยติดตามท่านมาตลอดเส้นทางไม่หายไป แต่สงบลงเหมือนทุกวิญญาณได้ยินเสียงระฆังที่ไม่มีใครตีและยอมวาง สิ่งที่ยึดมานานในใจตนเอง แสงจันทร์สีขาวค้างกลางฟ้าทอดลงบนจีวรเก่าและผิวไม้ของต้นสนลมพัดจีวรให้พลิ้ว เหมือนบทสวดสุดท้ายของธรรมไม่ต้องออกเสียงไม่ต้องตั้งจิต ธรรมะทำงานของมันเองผ่านการเงียบพระมหานทีหลับตา ระลึกถึงเหตุการณ์ในทุกคืนที่ผ่านมาทั้งเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ทั้งอาฆาตทั้งโกรธทั้งการยึดมั่นในความเป็นกูไม่ใช่เพื่อจดจำแต่เพื่อ ขอบคุณเพราะถ้าไม่มีความเศร้าความกลัวความหลงก็ไม่มีทางเดินมาถึงว่างที่แท้จริงถ้าไม่มีผู้ถูกปลดปล่อยย่อมไม่มีผู้ปลดปล่อยมีเพียงการคลายอย่างเป็นธรรมเท่านั้นเมื่อจิตวางสิ้นยามนั้นแม้ภูเขายังถอนลมหายใจหมอกย่อมเคลื่อนถอยไปช้าๆเรายอมให้มวลชีวิตทั้งหมด กลับสู่ที่เดิมไม่หลงเหลือร่องรอยการต่อสู้ไม่เหลือแม้คำถามว่าใครผิดใครถูกทุกสิ่ง ล้วนเป็นเพียงการไหลไปในเส้นของเหตุและผลพระมหานทีลืมตา มองผืนฟ้าที่ค่อยๆแตกออกเป็นเส้นแสงของรุ่งสางฟ้ายังคงเดิมป่ายังเดิม แต่ผู้เห็นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านยกมือขึ้นประนม ไม่ใช่พนมต่อเทพ ไม่ใช่พนมต่อผี ไม่ใช่พนมต่อกรรม แต่พนมต่อ ความจริงของสรรพสิ่ง โลก ไม่ใช่ของเรา แต่เราเคยคิดว่าเป็นของเรา เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ การเดินทางก็จบลง เสียงนกตัวแรก ของเช้าตรู่ร้องขึ้น แผ่ว เบา แต่ชัดเจนราวคำประกาศว่ายามที่จิตหลุดพ้น ไม่มีอะไรต้องให้ต่อสู้ ไม่มีเงาใดที่ต้องไล่ เพราะไม่มีผู้ไล่ และไม่มีผู้ถูกไล่ พระมหานทีลุกขึ้น อย่างไม่เร่งรีบ หยิบบาตร แล้วเดินลงจากคีรีบรรพตอย่างผู้กลับบ้าน ไม่ใช่ผู้รอด แต่คือผู้ที่วางแล้ว ทุกค่ำคืน ที่เคยเป็นเงามืด ทุกเรื่องราว ที่เคยเป็นปริศนา ทุกวิญญาณ ทุกความทรงจำ ไม่จำเป็นต้องมีจุดจบ เพราะมันไม่เคยเริ่ม ท่านเหยียบย่ำบนผืนดิน แต่ดินไม่หนักอีกต่อไป เสียงระฆัง ที่ไม่มีใครตีดังขึ้น ดังขึ้นในใจ เท่านั้น การธุดงค์สิ้นสุด ความหลงสิ้นสุด ผู้เดินไม่เหลือให้วัด แสงแรกของวันใหม่ กลืนทุกความมืด ไม่ใช่เพราะมันชนะ แต่เพราะความมืดเอง ก็ถึงเวลาที่ต้องวาง และนี่คือที่สุดของเส้นทาง ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการกลับคืนสู่ความว่างที่ไม่ต้องมีชื่อเรียก ค่ำคืนที่เคยเต็มไปด้วยเงาจาง เสียงร่ำร้องของวิญญาณ และแรงกรรมที่กักขัง ณ บัดนี้ ทุกอย่างได้ถูกวางลงอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะชัยชนะของใคร แต่เพราะธรรม เป็นผู้คืนสมดุลให้เอง การเดินธุดงค์ของพระมหานที ไม่ใช่การหลบหนีปีศาจแห่งป่า หากคือการเผชิญหน้า กับเงาในใจตนจนหมดสิ้น คืนสุดท้ายแห่งขุนเขา จึงไม่ใช่ความมืดสุดท้าย แต่เป็นรุ่งอรุณแรกของผู้ที่เห็น ความจริง เหนือการเกิดและดับ กรรม และวิญญาณไม่ต้องถูกทำลาย เพียงต้องได้รับการคลายตัว อย่างอ่อนโยนด้วยสติและความว่าง ขอขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เมื่อการธุดงค์ในดงผีเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง